สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีข่าว มาบอกนะ รับสมัคร เนี่ยรับสมัคร กุ๊ก1ตำแหน่ง ผู้ช่วยกุ๊กอีก1ตำแหน่ง ร้านอาเม้งข้าวต้มสาขา 3เชียงใหม่ เปิดรับสมัครนะครับผู้ช่วยกุ๊ก1ตำแหน่งนะแล้วก็ กุ๊ก1ตำแหน่งถ้าใครที่เคยมีประสบการณ์ มาแล้วเนี่ยมาสมัครแบบนี้เลย ผมรับนะครับรับเลยแล้วก็พูดกันได้เลยว่าอยากได้ รายเดือนเท่าไหร่นะเรามาคุยกันเนาะผมจะไม่ตั้งรายเดือนตอนนี้ให้คุณเป็นคนบอกผมมาว่า คุณต้องการเท่าไหร่แล้วก็มาลงมือทำให้ผมดูว่าคุณทำได้จริงถ้าคุณทำได้จริงเรามาคุยกันเรื่อง รายได้ที่คุณจะได้รับนะ มาสมัครกันนะ คุณบอกเงินเดือนมาว่าคุณอยากได้เดือนเท่าไหร่ ถ้าเราให้ได้ จัดให้เลย นะผู้ช่วยกุ๊กแล้วก็ กุ๊ก ประสบการณ์ก็คือง่ายๆเคยอยู่ร้านข้าวต้มนั่นแหละเคยทำร้านข้าวต้มมาก่อนเคยมีประสบการณ์การทำอาหารอยู่ร้านอาหารร้านข้าวต้มมาก่อนเนี่ยผมเป็นการ จบดีลที่ง่ายที่สุดก็คือขอให้คุณพูดจริงทำจริง มีประสบการณ์จริงนะไม่ใช่มาถึงบอกเดี๋ยวมาฝึกเอาก็ได้ครับเฮีย ไม่เอานะผมไม่มีเวลามาฝึกนะเพราะว่า ทุกวันนี้เรารีบพอละเราต้องรีบทำ ผมต้องการคนที่ทำเป็นจริงๆ ครับขอให้จับกระทะเป็นละทำ ควงเขาเรียกว่าอะไรนะควงกระทะได้ ควงกระทะได้โอเครับเลย คุณจะได้เงินเดือนเท่าไหร่บอกมา เรียกร้องมาเลยถ้าคุณทำได้จริงผมให้ได้ผมให้เลย นะแต่ขอให้ทำได้จริงนะอย่าโม้ใส่ผมนะเพราะผมเจอมาเยอะแล้ว ไอ้คนที่โม้อ่ะว่าผมอยู่ร้านอาหารครับผมอยู่ร้านข้าวต้มครับ5 ปี 6 ปีมาถึงผักอันนั้นก็ไม่รู้ผักไอ้นี่ก็ไม่รู้ แปลว่าขี้โม้ นะพอมาถึงรับโอเคเข้ามาทำงานผมบอกว่าขอทดลองงานสัก7 วันโอ้โห3 วัน คุณบอกทำไม่เป็นเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณโกหกไงแบบนี้ขี้โม้ไม่เอานะเพราะฉะนั้นผมขอแบบเอาจริงๆจังๆเลยว่าขอมีประสบการณ์จริงๆแล้วทำได้จริงรับไปเลย ถ้าคุณทำได้จริงผมให้ เงินเดือนที่คุณต้องการ ที่พอใจสำหรับทั้งสองฝ่ายเลยนะไม่ใช่ว่าคุณมาถึงคุณจะมาขอ 4-5 หมื่นก็ไม่ไหวนะเว้ยใช่ไหม มันอันนี้ข้อดีนะถ้ามาอยู่กับผมเนี่ยผมให้ทานข้าวที่นี่เลย2 มื้อข้อดีผมให้ทานข้าวที่นี่เลย2 มื้อ เวลาทำการของผมคืออะไรก็คือมาเตรียมร้านนั่นแหละคือเหมือนกับว่าถ้าคุณเป็นกุ๊กจริงมาเตรียมจริงคุณก็มาเตรียมประมาณบ่ายสองบ่ายสองก็ช่วยกันทำนั่นแหละก็เที่ยงกว่าๆก็เก็บละ ตีหนึ่ง ไม่เกินตีหนึ่งเราก็เก็บร้านละ ถ้าเราทำกันจริงๆจังๆทำเร็วอ่ะมันแป๊บเดียวก็เสร็จ ในการจัดร้านเนี่ยเพราะว่าของทุกอย่างผมจะซื้อมาไว้ให้อยู่แล้ว ผมจะซื้อมาไว้ให้แล้วถ้าคุณเตรียมเร็วแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว มันไม่ยากถ้าเราตั้งใจทำจริงๆแต่ขอคนที่ตั้งใจทำจริงๆนะไม่ใช่ทักแล้วคุยเล่นคุยหัวไม่เอานะ ผมไม่ได้มีเวลาไปล้อเล่นกับพวกคุณนะไอ้คนที่นักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลาย <laughs> เข้าใจนะ ก็สนใจก็สมัครได้ เบอร์โทร 0653480224 นี่อันนี้เบอร์เป็นเบอร์ส่วนตัวผมนะ แล้วก็เบอร์อีกเบอร์นึง 0634826465ทั้งหมด2เบอร์โทรมาสมัครได้ ให้มาสมัครที่ร้าน เท่านั้นนะครับโทรมาแล้วให้มาสมัครที่ร้านคือเจ้าตัวต้องมาเองไม่ใช่สมัครให้น้องสมัครให้น้าสมัครให้หลานสมัครให้อาไม่เอานะเอาเจ้าตัวมานะถ้าเจ้าตัวมาไม่ได้ก็คือเจ้าตัวก็ต้องทำไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปให้คนอื่นเขาฝาก โอเคนะตามนี้ แล้วก็มา เจอกับผมได้ อาเม้งข้าวต้มสาขา3เชียงใหม่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ สนใจทำขอให้ตั้งใจทำ เรียกมาเท่าไหร่ค่อยคุยกันแต่ขอให้ทำได้จริงตามนั้น